อรูปฌาน เรียกอากินจัญญายตนะ อะไรๆก็ไม่ยึดถือ แล้วก็ไปเรียนต่อกับอุทกดาบส ได้ฌานที่8เนวสัญญานาสัญญายตนะก็เป็นอรูปฌานที่4นะ ฌาน8เนี่ยมันแบ่งเป็น2ส่วน เป็นรูปฌาน4อัน4ระดับ แล้วก็อรูปฌานอีก4ระดับ ถ้าไปเรียนกับฤาษีนะมันได้จุดสุดยอดของสมาธิ ที่ชาวโลกเขารู้จักกัน ไม่ทำจิตให้นิ่งจนแทบจะหมดความรู้สึกนะไม่คิดไม่นึกอะไรว่างนิ่งๆว่างๆ นี่บุญบารมีท่านเยอะนะพอท่านออกจากสมาธิ ท่านก็พบว่ากิเลสของท่านมันก็เหมือนเดิม ดีไม่ดีจะแรงกว่าเดิมได้พวกที่ติดสมาธินะกิเลสแรงนะ แรงกว่าคนปกติ เพราะมันเก็บกด ท่าน รู้มันไม่ใช่ทาง ท่านก็ไปหาอาจารย์ ขอลาออกจากสำนัก ไม่ได้แอบหนีไป ไปมาลาไหว้ อาจารย์ก็บอกให้อยู่ด้วยกันเถอะช่วยกันสอน ท่านบอกมันยังไม่ตอบโจทย์ของท่าน ท่านแสวงหาคำตอบคือทำอย่างไรจะพ้นจากความทุกข์สิ้นเชิง การเข้าสมาธิ แบบของฤาษีนะทำจิตให้สงบ มันก็ไม่ทุกข์เฉพาะตอนที่อยู่ในสมาธิ พอออกจากสมาธิมามันก็ทุกข์ต่อ นี่ท่านก็เลยลาอาจารย์ออกมา หาวิธีปฏิบัติเอาใหม่ ท่านก็ไปฝึกทรมานร่างกาย ยุคนั้น ลัทธิทรมานร่างกายกำลังบูม นิครนนาถบุตร เป็นคนร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้า เป็นปรมาจารย์ ของลัทธิเชนชินะ ก็สอน ให้ต่อสู้กับกิเลสตัณหาด้วยการทรมานร่างกาย เนี่ยคน ยุคนั้นเขาไม่โง่นะ เขารู้ว่าตัณหาเนี่ย เป็นเหตุมีผลเป็นทุกข์ นี่คนนาถบุตรก็รู้ไม่ใช่ไม่รู้ แต่สิ่งที่นิครนนาถบุตรไม่รู้คือ มรรค นะไม่รู้จักอริยมรรค รู้ทุกข์ นะรู้แล้วชีวิตนี้เป็นทุกข์โลกนี้เป็นทุกข์ แล้วก็อยากละเหตุของทุกข์คือตัณหาเนี่ยฉลาดนะรู้ว่าเหตุของทุกข์คือตัณหา แต่วิธีละตัณหานั้นก็คือการไม่ตามใจ กิเลสไม่ตามใจตัณหา อยากกินเหรอก็ไม่กินมันอดมันไปเลย อยากนอนก็ไม่นอนนะ อยากสุขอยากสบายยืนขาเดียวมันทั้งวันทั้งคืนยืนชูมือไปอะไรเงี้ย ทรมาน หวังว่าการที่ฝืน กิเลสตัณหาไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งจะชนะ มันไม่ชนะจริงนะไม่ชนะจริง เพราะเราตรงที่เรารู้สึก เราชนะกิเลสตัณหานะ มันคือเรา มันมีเรามีกูเก่ง ก็เลยไม่ชนะ พระพุทธเจ้าท่านเจ้าชายสิทธัตถะ ท่านก็ทรมานร่างกายนะ ทรมานหนักที่สุดนะที่คนทั้งหลายเขาทำกันได้ท่านทำได้ บอกเวลาเอามือลูบแขนนะ คนที่แขนนี่ร่วงเลยนะ เอามือลูบศีรษะเนี่ยผมร่วงเลย มันไม่มีอาหารหล่อเลี้ยงกระทั่งเส้นผมอะ เวลาท่านลูบท้องท่านเนี่ย กระทบถึงกระดูกสันหลัง เนี่ยผอมขนาดนั้น ท่านรู้สึกให้ทรมาน กายสุดขีดแล้วมันก็ไม่เห็นจะบรรลุอะไรเลย ยังไม่ตอบโจทย์ แม้ เริ่มแรกก็ไปนั่งสมาธิก็เหมือนพวกเรานะ